รถสายวัยคนทำงานหรือสายวัยรุ่นอาจจะมีปนๆกับผู้ใหญ่นิดๆครับท่านไหนมองหาท่านไหนสนใจเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปกันได้เลยครับ เปิดตัวกันด้วยรถยุโรปขวัญใจวัยรุ่นเมื่อยุค 90 ครับ BMW Series 3 E36 โฉมนกแก้วปี 2000 ครับคันนี้เป็นปีสุดท้ายมีซันรูฟครับคันนี้เจ้าของบอกว่ามีซันรูฟก็คุ้มแล้ว ก็ลองดูครับ เครื่อง 1,800 cc M43 เกียร์ออโต้แต่ง M ล้อแม็ก BBS LM ขอบ 18 ออฟสวยๆ จัดทรงลงตัว ยางใหม่ สปริงหน้าแต่ง แอร์เย็น เครื่องเสียงมี ท่อเสียงนุ่ม ปรับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้ารอบคันใช้ได้หมด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างอื่นก็ลองไปสอบถามกันดูครับ ขอวิดีโอคอลแล้วก็สอบถามผ่านวิดีโอคอลนั่นแหละครับ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ตรวจสอบเอกสารผ่านวิดีโอคอลดูครับ พอดีผมเห็นว่ามือที่ 11 เลยนะครับคันนี้ดูจากรูปที่เขาถ่ายมา เท่ากับว่า แต่ละคนเนี่ยอยู่กันแค่ 2-3 ปีเท่านั้นนะครับ คนสุดท้ายนี่ก็จะประมาณ 3 ปี 3 ปีกว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ ขอแนะนำควรมีช่างหรือผู้ชำนาญการไปดูด้วยครับ เขาเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาทนะครับ คันนี้รถอยู่เซ็นทรัลศาลายานครปฐมครับ ไปดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้อยู่ในคลิปเลยนะครับ มาดู Nissan พรีเซียครับ ก็ไม่ค่อยได้เคยเอามาลงสักเท่าไหร่นะครับพรีเซีย คันนี้เป็นปี 1996 ครับ เป็นเครื่องเดิม 1,800 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ ไม่แก๊สครับ สภาพดีไม่เคยชน หน้าหลังเดิม เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มไม่ต้องรอ สีมีรอยบ้าง ช่วงล่างพอได้ ภายในยังดีเบาะสวย เบาะก็ดูเรียบร้อยดีอยู่นะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน รถขับได้ปกติไม่มีปัญหา เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 29,000 บาทครับ ถ้าไหนสนใจไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าขอไม่ได้ข้ามไปก่อนเลยนะครับ ขอได้ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยดูให้ดีๆนะครับ แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่แถวกระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยนะครับ มาดู Toyota Yaris Hatchback E Limited กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2007 นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 VVTi เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส สีสันตามสภาพ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องดี เกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง เบรก ABS EBD 4 ล้อ มีแอร์แบ็ก2ลูก รีโมทเซ็นทรัลล็อกมี ล้อแม็กขอบ 15 นิ้วสวยๆ ยางดี 4 เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ ยางนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไปเช็คดูกันหน่อยนะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี 67 ครับ คันนี้ รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 88,000 บาทครับ คันนี้อยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ สนใจแวะไปดูรถครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยต่อรองราคาให้ดี ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ หากต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นนะครับ Mazda Astina ไฟ popup ครับ รถปี 1991 เครื่อง twin cam 1,800 ซีซี overhaul ใหม่ทั้งตัว เกียร์ธรรมดาเข้าชิดชิด ชุดสายไฟใหม่ สายหัวเทียนแต่งไล่น็อตทอง ระบบน้ำใหม่ coolant ทั้งระบบ ช่วงล่างแน่นไม่มีดัง ภายในหุ้มใหม่หมด ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์หนาวทำมาใหม่ทั้งระบบ ไฟ pop-up เปิดปิดได้ครบไม่มีค้าง ล้อแม็กเอ็นไกขอบ 15 ใหม่ๆ ยางปี 22 ยางก็อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ไปดูสภาพดูอีกทีหนึ่งนะครับ จอ Android Bluetooth มีกล้องถอย ชุดโป่งรอบคันใหม่ๆ หางหลัง ducktail ฝากระโปรงเจาะรู สีสวยทำมาใหม่ๆทั้งคัน 99% เดินท่อคู่เอกสารครบ ภาษีขาดเกินนะครับ คันนี้ต้องไปจดใหม่ รถพร้อมใช้งาน คุ้มเลยปั้นเองเกินแน่นอน ก็น่าจะประมาณนั้นอยู่มั้งครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 79,000 บาทลดได้ด้วยนะครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่นะครับทำขอได้ก็ค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ขอไม่ได้ข้ามไปเลย ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ รถอยู่บางบอน 3 กรุงเทพมหานคร ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดู Toyota Corona ท้ายโด่งกันครับ คันนี้รถปี 1995 เป็นเกียร์ออโต้ ขับใช้งานได้ปกติ ภาษีไม่ขาดสิงหาปี 68 ครับ รายละเอียดตามรูปเจ้าของว่างั้นนะครับ ชุดโอนครบ ฝาท้ายล็อกไม่ได้ แอร์เย็น แต่เวลากดปุ่ม AC มีเสียงดัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ลองไปดูเอานะครับ มาดูรถและทดลองขับก่อนได้ครับ เจ้าของว่างั้นก็ไปทดลองขับดูเลยนะครับ จะได้รู้ว่ารถสภาพเป็นยังไง ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 21,900 บาทเองครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเสร็จก็ไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถเรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลยันฮีกรุงเทพมหานครครับ คันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ช่วงบอกทริค เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Yaris Hatchback รถช่วงปี 2007 กันดูครับ ในเมืองก็คือ 11-13 กิโลลิตร นอกเมือง 15-17 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมก็จะประมาณ 13-15 กิโลลิตรครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการขับขี่ครับ ก็ลองเอาข้อมูลเก็บไว้ไปพิจารณาในการเลือกซื้อรถกันดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ